แรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัว mucoin mucoin เนี่ยถ้าไม่ได้เข้าใจรายละเอียดอาจจะงงๆว่าคือยังไงเดี๋ยวขออนุญาตอธิบายคร่าวๆแล้วเดี๋ยวจะเข้าสู่เรื่องของ ประเด็นและหลักฐานทั้งหมดที่มีนะครับ โอเค ตัวบริษัท TCG เนี่ย original เลยเนี่ยทำเป็นธุรกิจ Influencer Agency นะครับแต่ว่าในช่วงประมาณสัก 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ก่อนโควิดเนี่ยเราได้มีการมองเรื่องของการ transform บริษัทนะครับให้ความสนใจในเรื่องของการทำตัวที่เป็นคริปโตนะครับแต่เป็นคริปโตที่มี สินทรัพย์รองรับนะครับประเภทที่จับต้องได้ก็คือเขาเรียก asset back นะครับก็คือของเราเนี่ยมีโอกาสทางด้านขวานะครับก็จะเห็นว่าเราลงทุนใน license นะครับของ Gold Back Crypto อย่างเดียวนะครับ Gold Back หมายถึงว่าก็คือใช้มูลค่าทองคำมา back up มูลค่าของเหรียญนะครับเราเป็นส่วนที่เราโฟกัสเรื่องนี้นะครับแล้วก็เรามีการจดทะเบียนบริษัทที่ดูไบนะครับขอ license ทั้งหมดเนี่ยที่ดูไบนะทำไมก็เพราะว่าเราศึกษาทราบมาว่าดูไบเขาพยายามจะเป็นสวิตเซอร์แลนด์ของโซนทางฝั่งนี้นะครับแล้วก็มีเรื่องของการสนับสนุน license ทั้งหลายในเรื่องของการประกอบการทางด้านคริปโตนะครับ อันที่2นะครับก็คือโชคดีที่เราได้มีโอกาสร่วมลงทุนในเหมืองทองนะครับเหมืองหลักๆที่เราได้เอามาใช้ในโปรเจกต์ก็เป็นเหมืองทองทางฝั่งแซมเบียนะครับแต่จริงๆก็ตอนนี้เรามีเหมืองทองที่เราได้มาเป็น network ที่มากกว่าแซมเบียนะครับแต่ว่าขอ mention เฉพาะที่เกี่ยวข้องกับของที่เอามา back up มูลค่าของ JKN แล้วกันนะครับ มูลค่าของ mucoin นะครับขอโทษที ข้อ4นะครับก็คือเรามีการได้เข้าไปซื้อหุ้นโรงงาน jkn MNB นะครับก็คือ 40% นะครับในช่วงก่อนที่จะร่วมงานในส่วนของที่เป็น mucoin กันนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวจะมีข้อมูลให้ดูทั้งหมดนะครับ ส่วนของฝั่งบริษัทเองเนี่ย TCG เนี่ยก็คือได้เพิ่มทุนจดทะเบียนเป็น300 ล้านบาทนะครับเพื่อที่จะทำธุรกิจเหมืองทองนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ Gold Back Crypto และก็ Platform Solution นะครับ โอเคสั้นๆนะครับก็จะมีตัวอย่างของหนังสือจดทะเบียนอยู่ด้านซ้ายนะครับก็คือเป็นทุนจดทะเบียนอยู่ที่300 ล้านบาทที่อัพขึ้นมานะครับตัวตรงกลางนะครับก็คือเอกสารของที่บริษัทที่จดที่ทะเบียนที่ดูไบนะครับชื่อหน่วยงานของทางนู้นชื่อ DMCC DMCC เนี่ยก็คือเขาเรียกว่าเหมือนกระทรวง Commodity Product ทองเนี่ยจัดเป็น Commodity Product คล้ายๆเป็นกระทรวงที่ควบคุมเรื่องของที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขายเทรดทองทั้งหลายนะครับตัวบริษัทเราที่จดที่ทะเบียนที่นู่นนะครับชื่อ DGC Global Gold DMCC นะครับในความหมายคืออย่างนี้ฮะว่าจริงๆเรายื่นชื่อไปก็คือ DGC Global Gold นะครับแต่ DMCC ของทางฝั่งดูไบเนี่ยมองว่าโปรเจกต์ของเราเนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างใหญ่อยากให้เอาชื่อของ DMCC เข้ามาไว้ด้วยเพราะนั่นคือเข้าไป search ดูได้นะครับบริษัทที่มีชื่อ DMCC ห้อยท้ายตอนนี้มีบริษัทเราบริษัทเดียวที่ดูไบนะครับ ส่วน partner อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นบริษัทที่ดูแลเรื่องการเขาเรียก custodian คือการดูแลทองของที่ดูไบนะครับออกจดหมายให้เรานะครับรับรองว่าเราสามารถเข้าถึงมูลค่าทองคำต่อเดือนได้ที่300ล้านเหรียญ สหรัฐนะครับก็จะมีข้อมูล detail ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของตัว Certificate ของ เหมืองทองนะครับที่แซมเบียนะครับที่เรา ไปร่วมหุ้นกับบริษัทชื่อ Royal Garage Gems นะครับอันนี้ก็มีเอกสารให้ตรวจสอบได้ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว Certificate ที่เราได้รับจากทาง DMCC นะครับในการจดทะเบียนที่บริษัทที่ดูไบนะครับ อ่ะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญเลยทีเดียวนะครับบริษัทเป็นบริษัทไทยบริษัทเดียวนะครับที่ได้สิ่งที่เรียกว่า Sharia Compliance นะครับ Sharia Compliance เนี่ยจริงๆก็คือเป็น partner ของผมเป็นท่านหลักเป็นมุสลิมนะครับ ตรงนี้เปรียบเสมือนเป็นการที่มี Certificate จากกลุ่มของโป๊ปละกันนะเปรียบเทียบนะครับของฝั่งมุสลิมเนี่ยมาการันตีให้ว่าบริษัทนี้เป็นบริษัทที่โปร่งใสและเชื่อถือได้ ซึ่งในรูปแบบของการ การันตีเนี่ยทางฝั่งมุสลิมเนี่ยค่อนข้างซีเรียสนะครับในเรื่องของกฎหมายนะครับนั่นคือในความหมายของเราเนี่ยคืออะไรนะครับมันจะมาเอฟเฟกเรื่องนี้ฮะ ก็คืออันนี้ผมขออนุญาตให้ดูด้านขวานะครับถ้า search เข้าไปดูในเว็บนะฮะของทางดูไบ Register เว็บนะครับจะเห็นชื่อบริษัทอยู่นะครับเนี่ยฮะก็คือ DGC นะครับ DMCC นะครับมี license ชัดเจนว่าเท่าไหร่นะครับที่หมายเลข 901224 นะครับ เป็นจุดที่จดทะเบียนอยู่ที่ตึกของ DMCC Business Center เลยนะครับโอเคคราวนี้ตัว Sharia Compliance เนี่ยนะครับในความหมายก็คือว่าเราจะเอามูลค่าทองมา back up เหรียญใดเหรียญหนึ่งได้เนี่ยมันต้องเป็น1ต่อ1เท่านั้นนะครับ1ต่อ1เท่านั้นหมายความว่าสมมุติว่า ยกตัวอย่างกรณีถ้าวันนี้ Miss Universe Coin เกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับ